Hi everyone. In this video it's about experience for me before come to live in the California. So I will be speak Thai a lot, but I welcome to anybody to check it out. Let's go. สวัสดีค่ะ Welcome to California มีนาอีกครั้งนะคะ วันนี้มีนาก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ก่อนที่จะมาอยู่แคลิฟอร์เนียต่อจากภาคที่ 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาคที่ 5 ที่ว่ามีนาพูดถึงตอนที่ว่าในความโชคร้ายความโชคดีก็มีอยู่คือว่าเราได้รับข่าวดีว่าเราได้ใบหย่าสำหรับมีนานะคะ ที่ใบหย่าจากสามีคนเก่าที่ อังกฤษอะค่ะ เราได้ใบหย่าเสร็จแล้วเราก็สามีของดิฉันก็ได้ทำการส่งเอกสารอะไรเรียบร้อยไปให้บริษัทที่ทำงานจากทนายความเป็น บริษัทนี้จะอยู่ที่USA เขาจะ รับผู้สมัครเกี่ยวกับทำวีซ่าแต่งงานทำวีซ่า tourist อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะทำให้ค่ะทั้งสามีของดิฉันก็ได้จ่ายไป$500ค่ะ คือของมีนานี่จะเป็นวีซ่า คู่หมั้นนะคะ แล้วก็มีลูก2คนติดตามมาด้วย ส่วนเราก็จ่ายไปครบในเสร็จนั้นเลยแพ็กเกจเลย500ค่ะ ระหว่างที่ทำการ ให้ทางทนายความ ทำเอกสารส่งวีซ่าให้ส่งกลับมาที่ USA Embassy นะคะ สามีของมีนาก็ได้ทำการผ่าตัด ต่อมลูกหมากมะเร็งในต่อมลูกหมากนะคะเป็น จำได้ว่าเป็นเดือนเมษาได้ทำการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากนั้น1เดือน เขาก็บินมาที่เมืองไทย บินมาที่เมืองไทยมีนาก็คิดว่า เขาจะต้องรอเท้าความไปก่อนนะคะ หลังจากที่เขารู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่3ทางคุณหมอเขาก็ได้แนะนำว่าโอเคคุณเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนี่ เป็นระยะที่3แต่เขาไม่รู้ว่า ได้ออกมาจาก เนื้อเยื่อข้างๆหรือยังเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยแนะนำว่าให้เราจะผ่าตัดเสร็จแล้วพอผ่าตัดเสร็จแล้วทิ้งระยะ แล้วก็มาฉายแสงประมาณ38เข็มฉายแสงนะคะสายแสงก็ตาม ปีกขวาปีกซ้ายตาม ถ้าบ้านเราถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะมีรังไข่ทางขวาซ้ายอะไรประมาณเนี้ยเนาะโอ้เขาพูดว่าอะไรนะเชิงกรานใช่ไหม เชิงกราน คุณหมอบอกว่าหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็มาฉายแสงประมาณ38เข็ม38เข็ม ตอนนี้ สามีก็ได้ทำการผ่าตัดในวันที่27 เมษายน 2015 ผ่าตัดเสร็จปุ๊บปั๊บ ออกมาปุ๊บ พักฟื้นได้ประมาณ1เดือนบินมาเลยค่ะบินมาหาเมียกับลูกค่ะบินมาเลยนะคะ และตอนนี้มีนาก็คิดว่าโอเค แต่เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะเขาผ่าตัดเขาฟื้นตัวเลยออกผ่าตัดวันหนึ่งนอนค้างคืนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนแล้วเขาก็เดินออกมาเลยนะคะเดินเดินเดินออกมาได้เลยไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วเราก็เลยคิดว่าวางแผนว่าอยากจะพาเขาไปที่เขมรจะไปอังกอร์วัดเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์โซเขาก็บินมาเขาบินมาเดือนพฤษภาเขาบินมาปุ๊บ มีนาก็สามีก็ได้ไปเขมรนะคะไปอังกอร์วัด โซระหว่างทางเราก็ไปอังกอร์วัดแล้วก็เข้าไปใน วิหารก็จะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะจะมืดมืดข้างในมืดมืดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับแม่ชีหรือคนแก่นี่แหละหัวล้านๆนะคะไม่มีผมเลยค่ะเขาไปนั่งตรงข้างมุมนะคะเขาไปนั่งตรงมุมเลยค่ะแล้วเขาก็เรียกหนูหนูเขาไม่ได้พูดว่าหนูหนูเขาพูดภาษาเขมรนะคะเขาก็กวักมือเรียกมีนาเงี้ยมานี่เราคิดว่าเขาเรียกเรามาเราก็ พาสามีไปนั่งแล้วเขาก็เอามือมีนาเนี่ย เอามือมีนาไปแล้วเขาก็พูดอะไรไม่รู้เขาก็พูดพูดพูดแล้วเขาก็เป่าพูหลายแด้ แล้วตอนนี้เขาก็เอาสามีไปแล้วเขาก็พูดแล้วเขาก็ไล่มาจากแขนเลยนะคะไล่จากแขนแล้วเขาก็เป่าไป แต่สามีกับมีนาก็ในความเชื่อถือ เราคิดว่าเขาเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายเราก็เหมือนกับสามีเพราะว่าสามีเขาเพิ่งผ่าตัดมาเสร็จแล้วมันยังมีเชื้อมะเร็งอยู่โซ หมอถึงได้ว่าให้กลับไปฉายแสง38ครั้ง โซตอนนี้สามีก็เราก็ไปเที่ยวที่เขมรหรืออะไรกันเสร็จเรียบร้อยสามีก็บินกลับมา ที่ USA ได้พักอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไปฉายแสงเขาไปฉายแสง เขาไปฉายแสงประมาณสิงหาฉายแสงสายทุกวัน38วัน แต่เขาโชคดีนะคะไม่มีผลไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีผลอะไรไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรทั้งนั้นเลยค่ะพอไปฉายแสง38ครั้งเสร็จปุ๊บ แล้วก็หมอเขาก็นัดอาทิตย์หน้าให้ไปเช็คค่าของมะเร็ง ค่าของมะเร็งเป็นศูนย์ค่ะมะเร็งนี่คือหายไปเลยค่ะแต่ว่าขั้นตอนของสามีของดิฉันนะเป็นมะเร็งระยะที่3ต่อมลูกหมากเนี่ย เขาผ่าตัดปุ๊บเอาเนื้อออกปั๊บฉายแสงเพื่อดักให้เซลล์รากให้มันอยู่ให้ไม่ให้มันเกิดฉายแสงไม่ให้มันเกิดพอไม่ให้มันเกิดเขาจะต้องกินฮอร์โมนทุกวันนี้เขาก็กินฮอร์โมนทุกวันเพื่อที่จะ ควบคุมไม่ให้เซลล์มันขึ้นมายังไม่พอนะคะเขากินฮอร์โมนแล้วเขาจะต้องไปฉีดช็อต ที่มันเป็นฮอร์โมนเหมือนกันฉีดช็อตเดือนละ3ครั้ง3เดือนฉีดครั้งหนึ่งทำอย่างเงี้ยมาตลอด เขาก็ฉีดมาตลอด ตอนนี้เขาก็เลยกลายเป็น ผู้ป่วยที่เคยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เขาเรียกอะไรล่ะ cancer survive ที่นี่ภาษาอังกฤษเขาเรียก cancer survive นะคะ คือปราศจากโรคมะเร็งเป็นผู้ป่วยที่เคยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแต่ไม่มีเชื้อ ทุกวันนี้เขาก็เชื้อก็เป็นศูนย์ แต่ว่าเรายังกินฮอร์โมนอยู่ทุกวัน แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเข็มเข้า 3 เดือนฉีดครั้ง ก่อนที่จะทำการ ฉีด 3 เดือนฉีดครั้ง เราก็ต้องไปเช็คผลเลือดเขาเรียกอะไรนะ PSA ที่ตรวจว่าผลเลือดอ่ะมันมีค่ามะเร็งไหม แต่ทุกๆครั้งที่เขาไปตรวจผลเลือดมีค่ามะเร็งเป็นศูนย์ตลอดเลย เราก็ ภูมิใจนะคะ เราก็โชคดีนะคะ เราก็ไหว้พระเราก็ไหว้พระสวดมนต์ขอให้สิ่งไม่ดี สิ่งเลวร้ายหรืออะไรเนี่ยออกไปจากชีวิตเรา เราก็ยังทำอยู่ เราก็ยังทำเราทำยังไงเราก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้ไหว้พระ ทางสามีของดิฉันก็เชื่อถือเรื่องพวกนี้เหมือนกัน เขาก็เชื่อมากเขาชอบเรื่องพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนับถือมาก หลังจากนั้นทางสามีของดิฉันก็ได้ผ่าตัด ทำฉายรังสีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ เราก็ได้เรื่องจาก ทาง Embassy USA ที่เมืองไทยนะคะ ส่งเอกสารส่งจดหมายมา นัดวันสัมภาษณ์ของดิฉันนะคะ ก่อนที่จะนัดวันสัมภาษณ์ของดิฉันเนี่ย ดิฉันก็ต้องไปเตรียมเอกสารเป็นพวกหลักฐานใบรับรอง หลักฐานที่โชว์ว่าเราคือเป็น คู่หมั้นจริงๆ ไม่ใช่มาสร้างตบตาเพื่อที่จะมาอยู่ที่จะมาแต่งงานที่ USA แล้วก็จะบินหายไปโรบินฮูดอะไรเงี้ย บอกไว้เลยนะ เหนื่อยมากค่ะ ในการที่หาเอกสาร เพราะทางทนายความที่ USA เนี่ยเขาทำเรื่องเอกสารพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ เขาส่งมาให้ ที่ Embassy ไทย Embassy USA in Thai ดิฉันจะต้องเป็นฝ่ายที่จะวิ่งเต้น ก่อนที่ดิฉันจะทำวิ่งเต้นนะ ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะ ดิฉันจะต้องพาลูกดิฉันไปฉีดวัคซีน วัคซีนที่เป็นวัคซีนเขาเราจะต้องฉีดที่จะเข้ามาอเมริกา คลิปหลายวัคซีนเลยเป็นพวก วัคซีน อีสุกอีใส แบคทีเรีย ต่างๆ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าวัคซีนอะไรคางทูมก็ด้วยอะไรก็ด้วย หรือ ไอ TB ด้วย TB นี่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ๋อ เขาเรียกอะไรนะ TB จำได้ที่มันเป็นเกี่ยวกับปอดอะ TB อหิวาตกโรคใช่ไหม วัณโรคTB วัณโรคนี่สำคัญ
ค่ะ
ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาติดตามชม part 6นะคะ ในวันข้างหน้าค่ะ ถ้ายังไงก็ มีนาต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีนาพูดจาเร็วหรือพูดจาไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะมีนาเป็นลูกครึ่งค่ะ ลูกครึ่งยวนค่ะ อย่าได้ถือได้สาเลยนะคะ ถ้ายังไงชอบมีนาหรือว่าชอบคลิปที่มีนาดูกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจกับแคลิฟอร์เนียมีนาอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย